เอาละครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผม Tomนิต พารวยนะ ตอนนี้เวลานี้ฝนมันตกครับฝนตกลิ้น จากที่ตอนแรกนะตอนเย็นนะตกแรงมากครับ ตอนนี้ก็ยังไม่หยุดสนิทนะมันก็จะมีลิ้นแน่มีเสียงกบ อึ่งอ่างกบ แม่นบ่ครับเสียงร้องอยู่ข้างหลังครับผม ทั้งกบทั้งอึ่งอ่างออกมานะครับฝนมันตกหนักตกมา4 วันแล้วครับผม ตอนนี้ก็ลินนิดๆนะครับ ก่อนอื่นก็ มาครับ มาเจอกันหน่อยครับกับ ใครที่เป็นแฟนคลับฮานอยหรือว่า FC ฮานอยเนาะ ถ้าใครไม่ตามกันนะ ถ้าใครบ่ตามมือนี้ก็คงจะหลุดกันไปใช่ไหม เพราะว่า เรามีโอกาสแก้ตัวได้แค่3นอย ถ้าหุ้นเรามีโอกาสแก้ตัวได้4หุ้นเฮาก็ยังอาจจะพลาดได้นะ ตัวเลข ไม่มีใครรู้ครับนะว่ามันจะออกตัวไหนเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ ต้องมีทุนตามครับต้องมีทุนตามครับ อย่าท้ออย่าท้ออย่าถอย เขาได้ก็หลุดได้หลุดได้ก็ต้องเข้าได้นะ แต่วันนี้ไม่ได้หลุดนะครับถือว่าเข้านะเพราะว่า กว่าจะมาก็น้อยสุดท้ายเนาะ ก็โอเค ต้องตามนะครับ หลุดก็คือหลุดไปเลยนะอันความรู้สึกของ Tomนิตนะถ้าหลุดก็คือมันก็ต้องไม่มาเลยนะประมาณนี้เนาะ แต่เราก็ มันมีการเข้ามาหลายงวดมากแล้วเราก็เลยอาจจะหวั่นใจนะแม่นบ่ครับท่านผู้ชม แม่นบ่คอมเมนต์ไว้ครับว่ามันเข้ามาหลายงวดแล้ว มันเข้าได้มันก็ต้องหลุดได้นะครับผม พอเนี่ย ตอนที่ฮานอยออกช่วงแรกหวั่นใจครับผมนะว่า มันจะเข้าบ่มื้อนี้ครับดะ หวั่นใจครับว่า เพราะว่าวันพระทีไร มันชอบครับแต่วันนี้โอเคนะมันมาตอนสุดท้ายครับ ใช่ไหมปัง ใช่ไหมปัง โอ้โหปังนี้หน้าตาขี้เหร่อะฮะ หนูนี่หน้าตามันไม่ได้เลยนะ ฮะ เอ้า ยังบ่นอนนะครับผมตัวอื่นกับพากันนอนน่ะ ปังยังไม่นอนเหรอลูกฮะ หน้าตาเรานี่มันไม่ได้เลยนะมันจะดำไปไหนเนี่ย กะมาลงให้คือเก่านะครับผมกับแนวทางฮานอยเนาะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณก่อนนะครับขอบคุณมากๆอันนี้แมวมันขวางเขาก็เลย ขอบคุณสำหรับ การสนับสนุนเลี้ยงแมวมา อาหารแมวแล้วก็ทำบุญสร้างกุฏิด้วยกันขอบคุณหลายๆนะครับ กะบุญเป็นบุญเป็นท่านคุณก็ได้อยู่แล้วเนาะคุณก็ได้บุญอยู่แล้วขออานิสงส์มอบให้กับคนใจบุญทุกๆคนที่เข้ามาแล้วก็สนับสนุนเป็นปัจจัยเป็นเงินมากขอให้ทุกท่านที่สนับสนุนมา ขอให้มีความสุขความเจริญเข้ามาในชีวิต ขอให้อย่าพบเจอสิ่งไม่ดีขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับผมขอบคุณหลายๆครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณแทนน้องแมวสี่ขา มีทั้งหมด เฉพาะแมว Tomนิตกะเสียไปแล้วตัวหนึ่งเนาะตายตัวหนึ่งกะตอนนี้ก็มี6ของแม่ อีก2แล้วก็แมวจรอีก1 9ตัวนะเวลานี้9ตัวครับ9ตัว อยู่บ้าน กะเราต้องเลี้ยงเขาไปเรื่อยๆนะเพราะว่าไม่ได้หรอกครับทอดทิ้งไม่ได้นะแต่มัน ได้เลี้ยงเขามาแล้วบ่รู้ว่าเขาจะหากินจังไดเนาะ มาต่อกันที่ ฮานอยครับฮานอยพรุ่งนี้สู้กันใหม่สู้กันต่อสำหรับแฟนคลับฮานอยนะ ฮานอยพิเศษออก เมื่อนี้136ครับล่างออก73ครับ หลุดครับเรา มันไม่ได้จริงๆนะโอ้เสียดายนะเสียดายนะครับผมนะ ปกติออก099เบิ้ลมาก99อีก ล่างออก83ครับจบกันเลยครับผมนะ ส่วน VIP ออก407ล่างออก61เข้าครับเข้า61เข้า16เนาะแล้วก็เข้าสายลูดสายเจาะเข้าครับ กว่าจะเข้าก็ VIP ครับถ้าใครบ่ตามก็คือว่าหลุดไปนะ เราต้องไปถึงที่สุดนะครับผมนะถ้าหลุดก็ให้มันหลุดไปเลย นะแล้วค่อยมาสู้กันใหม่แต่วันนี้ก็ยังถือว่าไม่หลุดนะครับ เพราะเราเข้ามาหลายงวดติดแล้วเนาะเฮาก็หวั่นใจคือกันนะว่ามันจะเป็นยังไงเพราะว่ามันเข้ามาหลายงวดมันก็จะ ชอบเป๋ไปบ้างนะครับผมแนวทางของทั้งช่องเฮา มา บังลูกบังหนังสือเดี๋ยวก่อนนั่งดีๆมันบังตัวหนังสือลูก นั่งตรงนี้แหละ เขายังบนนอนนะครับนะรู้แล้วรู้แล้ว มา พรุ่งนี้ครับประจำงวดวันที่10 มิถุนายนวันพรุ่งนี้วันพฤหัสวันพฤหัสมีหวยลาวน้ำเด้อครับ วันพฤหัสมีหวยลาวนำมา สายลูดสายวิ่งฟันธงไปที่0ครับ พรุ่งนี้ลูด0วิ่ง0ฟันธงไปที่0ครับ0จับคู่ครับตัวเน้นครับ0ตัวเน้น03 09ตัวเน้น03 09 0จับคู่ครับ05 06ทวน03 09 05 06ลูด0วิ่ง0นะครับผม ก่อนอื่นต้อง ขอบคุณก่อนด้วยครับผมนะขอบคุณแทนเจ้าเหมียวด้วย นะขอบคุณอีกสักครั้งหนึ่งแทนเจ้าเหมียวด้วยครับผมสำหรับคนที่ทำบุญให้อาหารแมวมา คนที่สนับสนุนช่องมาคนที่ทำบุญกับ สร้างกุฏิน้ำกันมาขอบคุณหลายๆครับขอให้บุญส่งผลไปหาท่านผู้ชมขอให้พบเจอสิ่งดีๆนะครับผมนะขอให้มีความสุขทุกอย่างมันก็ happy ending ไปหมดแล้วเนาะ มาครับ ตัวเด่นครับมี2ตัว0กับ3ครับพรุ่งนี้0กับ3 3จับคู่ครับ35 36 39ครับ35 36 39ครับผม ไปต่อครับผม ตัวกันครับต่อกันเลยครับกับตัวกัน56 59 96ครับ นะ ย้ำทวนอีกสักครั้งครับ56 59 96ครับ10ตัว10ตัวเจาะ สายเจาะก็จัดไปครับสายรูดก็ฟันธงไปที่0ครับ นะ เราต้องสู้กันต่อไปครับผมกำลังใจให้กัน เกือบเข้า ให้01เนาะ0110ออก07มาแบบนี้เกือบเข้าบนล่างอีกเนาะแต่ว่า มันต้องไปให้ถึงที่สุดนะครับเราก็เป็นเพียงแนวทางให้แนวทางนะครับเราไม่สามารถรู้เนาะว่ามันจะออกตัวไหนครับผมนะเปิดใจด้วยนะครับ มาจับ3ตัวครับ603 803 309 609ทวนอีกสักครั้งครับ603 803 309 609โอเคครับผมนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับถ้ายังมักกันอยู่กัน กดไลค์ให้กำลังใจกันครับผมเข้าบ้างรุดบ้างเปิดใจนะครับผมนะสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณนะครับ